ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีหลานๆของน้าทุกๆคนเลยนะจ๊ะ อยู่กับน้าอ๊อดวิเคราะห์บอลเต็งเหมือนเช่นเคยนะจ๊ะ ก่อนจะไปวิเคราะห์บอลน้าก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับน้าคนนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าหน่อยนะจ๊ะ ไปดูผลการวิเคราะห์คู่เมื่อคืน ระหว่างวูฟแฮมตันพบกับเบอร์ลี่ในศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีก ผลออกมาเป็นทางเจ้าบ้านเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์1-0 เป็นไปตามที่น้าได้วิเคราะห์ไว้ทุกอย่างเลยนะจ๊ะ และสำหรับใครที่อยู่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันเหมือนกันกับน้าก็รับทรัพย์หวานเจี๊ยบกันอีกแล้วนะจ๊ะ ไม่รอช้าไปจัดกันต่อเลยดีกว่าจ้ะ สำหรับทีเด็ดบอลเต็งประจำวันที่ 6 ธันวาคม ที่น้าหยิบมาในวันนี้อยู่กันที่ศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์ วันนี้อยู่กันที่คู่ระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้เตะกันในเวลา ตี 35 นาทีตามเวลาของบ้านเรา สำหรับราคาต่อรองต่ำสุดของคู่นี้อยู่ที่ 0.5 หรือครึ่งลูก และราคาต่อรองสูงสุดอยู่ที่ 1/1.5 หรือลูกควบลูกครึ่ง คู่นี้ราคาเปิดมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายต่อ 0.5/1 หรือครึ่งควบลูก หมายความว่าถ้าเอ็งอยู่ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะ1ลูกเอ็งก็จะได้กินครึ่งไป แต่ถ้าเอาชนะ2ลูกขึ้นไปก็จะได้กินเต็มไปนะจ๊ะ และถ้าผลออกมาเสมอกันหรือแพ้ก็จะเสียเต็มนั่นเองนะจ๊ะ คู่นี้สำหรับราคาต่อรอง 0.5/1 หรือครึ่งควบลูกน้ามองว่าราคานี้อาจจะน้อยไปหน่อยสำหรับทีมต่ออย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ว่าก็ไม่น่าแปลกมากเท่าไหร่เพราะนัดนี้แข่งในบ้านของแอสตันวิลล่าและเป็นช่วง Boxing Day ด้วยนั่นเองนะจ๊ะ อาจจะทำให้นักเตะมีความล้าแล้วราคาเลยต่อรองไม่สูงมากนักนั่นเองนะจ๊ะ เราไปดูค่าน้ำกันดีกว่าจ้ะ ค่าน้ำที่จ่ายให้กับแอสตันวิลล่าจ่ายที่ 2.03 และค่าน้ำจ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่ายที่ 1.94 ค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านล้นๆออกมาแบบนี้ถ้าเป็นน้าจะมองฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไว้ก่อนนั่นเองนะจ๊ะ และค่าน้ำฝั่งทีมเยือนบ่งบอกว่าถึงแม้ราคาต่อรองจะน้อยไปหน่อยแต่ทีมเยือนหวังมาเก็บ3คะแนนนอกบ้านให้ได้และค่อนข้างได้เปรียบพอสมควรเลยนะจ๊ะ ต่อไปเราไปดูโอกาสแพ้ชนะกันจ้ะ อัตราเจ้าบ้านชนะมี 10% ส่วนอัตราทีมเยือนชนะมี 65% และอัตราผลออกมาเสมอกันมี 25% อัตราออกมาตรงนี้ถ้ามองรวมๆกับค่าน้ำและราคาแล้วก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ฟันธง3คะแนนได้แน่นอนแต่อาจจะหืดจับเลยทีเดียวที่กว่าจะได้ประตูและปิดเกมด้วยการเอาชนะไปนั่นเองนะจ๊ะ สำหรับแนวทางการใช้เทคนิคของน้าให้ดูแค่ราคาเสมอเอามาเปรียบเทียบเท่านั้นนะจ๊ะ ที่ราคาต่อรอง 0.5/1 หรือครึ่งควบลูก เทียบกับราคาเสมอควรอยู่ที่ 3.65 ถึง 3.80 และสำหรับคู่นี้ที่ราคาต่อรองของฝั่งทีมเยือนคือ 0.5/1 หรือครึ่งควบลูก ตรงที่ราคาเสมอนั้นอยู่ที่ 3.73 เท่ากับว่าเข้าตามเทคนิคที่น้าได้แนะนำไป ฉะนั้นนะขอเชียร์ทีมต่ออย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะจ๊ะ น้าอ๊อดรับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน และสามารถแอดมาที่ไลน์ @odd88 มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า กราบสวัสดีงามงามจ้ะ